สวัสดีครับ สำหรับผมช่อง ตั้มล้อหมุนครับ ตั้มล้อหมุนนี้ก็ขอนำเสนอในเรื่องของ การใช้ชีวิตของคนมนุษย์ล้อครับ ว่าแต่ละวันผมจะได้ทำอะไรบ้าง ทำงาน หรือออกไปเที่ยว ไปชม ธรรมชาติตามท้องทุ่งนาหรือตามหมู่บ้านของเรา นะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมขอนำเสนอในเรื่องของการ ซ่อมเครื่องตัดหญ้า โลสองจังหวะนะครับโรบินสี่หนึ่งหนึ่งครับ เชิญรับชมได้เลยครับ ท่านผู้ชมครับเรามาดูเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะครับ ในยี่ห้อคือ โรบินสี่หนึ่งหนึ่งครับ เรามาดู ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่คือคาบูครับ คาบู ของเครื่องตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้า รุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะ ดูครับ มันสามารถสตาร์ทติดได้นะครับ สตาร์ทติดได้ใช้งานได้ครับ แต่ว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องมาซ่อม ครับ เวลาใช้งานไปนะครับ นี่ครับ ใช้งานไป น้ำมันมันจะไหลออกตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ น้ำมัน มันจะไหลออกกับสายยางนี้ครับ คือ ในช่องเอ่อ นี่ครับที่เก็บน้ำมันที่คาบูนี่ครับท้องน้ำมันนี่ครับ ที่เป็นลูกลอยนะครับ น้ำมันมันไป น้ำมันเข้าเยอะเกินครับเยอะเกินมันทำให้มันล้นออกมา ทางสายยางนี่ครับ ล้นทางสายยางครับ แล้ว มันทำให้น้ำมันมัน มันล้นออกมามันก็หมดหมดไปครับ แล้วทำยังไงครับ ทำยังไงครับ เดี๋ยว ค่อยมาดูกันครับ ก็ นี่ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากถอดมาแล้วครับนี่ครับตัวนี้ครับ นี่ครับตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ตามจริงตัวเก่านะครับตัวเก่า ตัวเก่าเราก็ดันดันขึ้นเพื่อให้น้ำมันมันน้อยลงได้นะครับเราก็ดันขึ้น ดันขึ้น ให้ลูกลอย ให้ลูกลอยมันสูงขึ้นได้ครับ ให้ลูกลอยนะครับดันยกให้ลูกลอยมันสูงขึ้นครับ เนี่ยครับดันขาตัวนี้ดันได้ครับ ดันได้แต่พอดีครับแต่พอดีว่าการใช้งานของมันใช้นานแล้วครับ ดันขึ้นแล้วพอใช้เวลา ใช้งานไปนานๆนะครับ ไอ้ขาตัวนี้มันก็จะอ่อนลงอีกนะครับให้ ให้น้ำมันมันเข้าไปอยู่ในห้องเครื่องเยอะ น้ำมันไปอยู่ในถ้วยตัวนี้เยอะนะครับ ถ้วยตัวนี้ครับไปอยู่เยอะเสร็จปั๊บ มันก็จะทำให้น้ำมันมันล้นออกมานี่ครับแต่น้ำมันมันไม่ท่วมสตาร์ทติดได้ปกตินะครับแต่น้ำมันมันล้นออกมา มันก็จะ กินน้ำมันน้ำมันเราก็จะเปลืองมันก็ไหลทิ้งครับไหลทิ้ง ครับ นี่ครับวิธีแก้ นี่ครับ อีกอย่างหนึ่งที่แค่เราดันแต่เราก็ ใช้นะใช้งานไป อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ อ้าวเป็นอีกแล้วน้ำมันไหลออกอีกแล้ว ก็เลย ซื้อ นี่ครับ ก็เลยซื้อ ชุดใหม่มาเปลี่ยนเลยครับนี่ชุดใหม่มาเปลี่ยนเลยครับ ซื้อชุดใหม่มาเลยครับ นี่ครับ นี่ครับซื้อตัวใหม่มาเลยครับ นี่ ครับสั่งเลยครับนี่ครับ ในแอปต่างๆนะครับ ครับสั่งเลยครับ ก็จะได้อะไรเยอะแยะมากมายครับเอาไว้ใส่ เวลามีปัญหาต่อไปครับ นี่ครับ ก็จะช่วยให้เรานั้นไม่ต้องถอดเข้าถอดออกนะครับ ก็มันก็จะ ยืดระยะเวลาการใช้งานไปได้ไปอีกครับ ครับ แล้ว เดี๋ยวผมเปลี่ยนเลยครับ ไปครับ
ส่งงาน สองจังหวะ นะครับ จบเลยครับ
ครับ สำหรับ การซ่อมเครื่องตัดหญ้าโรบินสี่หนึ่งหนึ่งก็ เสร็จเรียบร้อยครับ น้ำมันไม่ไหลออกสตาร์ทติดเรียบร้อยครับ สำหรับ คนที่สนใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องผมด้วยนะครับสวัสดีครับ